ใครเข้ามาแล้วรบกวนแชร์นะ สามารถแชร์ลงในกลุ่มได้นะคะ จะได้แบบมีคนดูเยอะๆ เพื่ออะไร เพื่อมันเป็นการก็ทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราแชร์เรื่องราวที่ดีๆไปนะคะ ได้ยินเสียงดังฟังชัดกันไหมคะเนี่ย
วันนี้มาแบบมาเร็วนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ 6 ด้าน คือ ทำ3ข้อนี้นะคะ แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จ ทุกด้านเลยนะ ทุกด้าน จริงๆแล้วในชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าจะประสบความสำเร็จเขาจะมีวงกลมที่ควรจะประสบความสำเร็จ วงกลม6ด้านนั้นคืออะไร เดี๋ยวนี้จะบอกก่อนนะ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าเราควรจะทำอะไรเนาะ เดี๋ยวนะคะ 6 ด้าน <laughs> อันนี้มาแบบไม่ทัน <laughs> ตัวคนไลฟ์ก็ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว 6 ด้านประสบความสำเร็จ 6 ด้านของชีวิตเนาะ มีใครรู้บ้างว่า 6 ด้านของชีวิตที่เราควรจะต้องให้ประสบความสำเร็จมีด้านไหนบ้าง อันนี้อาจจะเอาคร่าวๆก่อนก็ได้เนาะ 6 ด้านจริงๆแล้วด้านแรกเลยนะคะ ด้านแรกเลยเนี่ยคือชีวิตคนเราเกิดมาบนโลกนี้ต้องทำมาหากินเนาะด้านแรกก็คือด้านอาชีพการงาน ทุกคนก็อยากจะมีอาชีพการงานที่สมบูรณ์แบบนะคะ ใช่ไหมแต่ถ้าทำ3ข้อนี้ทุกคนก็จะสามารถที่จะบรรลุผลลัพธ์ทำให้อาชีพการงานเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ อันที่2ก็คือสุขภาพร่างกาย นะ อันที่3เรื่องของการเงิน อันที่4เรื่องของอารมณ์แล้วก็จิตใจ ข้อที่5ก็คือเรื่องของครอบครัว และด้านที่6ก็คือด้านของ สังคมเนาะก็คือการเป็นรู้จักมีจิตของการเป็นผู้ให้ เมื่อเรามีแล้วเราก็แบ่งปันลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่ง3ข้อเดี๋ยวที่เนจะนำมาแชร์นะคะ เป็นประโยชน์กับทุกคนมากเลย ถ้าทุกคนจดไว้เนี่ยดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเนอาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะ แต่จะพูดเป็นแบบเป็นให้ได้ครบ3ข้อ ข้อแรกเลยนะคะ คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีคุณสมบัติ ข้อที่1เลยนะ ก็คือ การตัดสินใจที่ทำทันทีค่ะเพื่อนๆข้อ1ทำทันทีนะ ทำทันที เนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จ <laughs> ทำทันที ซึ่งคำนี้สำหรับเนะนะ เนะเป็นคนที่ยึดคำนี้มากแล้วก็ปฏิบัติคำนี้แต่เพื่อนๆที่มาฟังเนะเนี่ยโชคดีตรงไหนรู้ป่ะเพราะว่าโชคดีตรงที่ว่าเนะมีประสบการณ์ที่บอกว่าบางครั้งการทำทันทีแต่ไม่มีหลักการ ก็อาจทำให้เราเสี่ยงและผิดพลาดได้ โชคดีนะที่มาเจอคนผิดพลาดก่อน ซึ่งเนเคยอันนี้แต่อันนี้เป็นนิสัยที่เป็นความชัดเจนของเนเนจะเป็นคนนิสัยที่ไม่พูดคำว่าเดี๋ยวก่อน หรือเอาไว้ก่อนหรือรอเนจะใช้วิธีทำเลยทำทันที ซึ่งมันก็เป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จแต่คำว่าแต่ก็คือว่าแต่ในการทำทันทีนั้นมันจะต้องทำตามหลักการที่ถูกตรงด้วยคำว่าหลักการที่ถูกตรงก็คือว่ามันต้องเรียงลำดับให้ถูกว่าควรจะทำทันทีเรื่องอะไรนะคะเพราะอย่างบางทีเนี่ยถ้าเราทำทันทีเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองเรื่องชาวบ้านเดือดร้อนเยอะๆหรือว่าเรื่องแบบนินทาคนอื่นอะไรเงี้ยทำทันทีมันก็ไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีหลักเกณฑ์ว่าไอ้การจะทำทันทีเนี่ยมันจะยึดหลักการไหนหลักการที่จะยึดก็คือเรื่องนั้นต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญและเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยนะคะเราต้องดูว่าอะไรที่จำเป็นสำคัญและเป็นประโยชน์กับเราเราต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องมันจะมีเรื่องที่แบบ จำเป็นแต่ไม่เร่งด่วน กับอีกเรื่องนึงคือเร่งด่วน แต่บางทีก็ไม่จำเป็นอันเนี้ยเราต้องเป็นคนที่นั่งเขียนชีวิตของเราว่าเป้าหมายชีวิตเราต้องการอะไรซึ่งการเขียนนะเพื่อนๆการเขียนเนี่ยจริงๆเขามีงานวิจัยนะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ย เกิดจากการที่เขาลงมือเขียนลงไปในกระดาษซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขียนเป้าหมายชีวิตไว้ตั้งแต่ เด็กตั้งแต่น้อยเหมือนกันนะคะเขียนเป็นคนชอบเขียนเนาะแล้วในงานวิจัยเนี่ยการเขียนมันการที่เอามือไปปากกาอย่างเงี้ยลงไปเขียนมันจะนักจิตวิทยาเนาะเขาจะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าสมองมันจะเชื่อมโยงกับมือนะคะเวลาเราเขียนซึ่งก็มีเทคนิคให้ก็คือว่าสมมุติเราอยากได้อะไรให้เราเขียนลงไปในกระดาษซึ่งเป้าหมายชีวิตของเนเนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะเป้าหมายก็คือตอนนู้นเนอยากที่จะเป็นคนที่รวยมาก <laughs> โอเคนะแล้วก็อีกอันนึงเป้าหมายก็คืออยากเป็นคนที่มีเขาเรียกว่างานเขียนเป็นเขาเรียกว่า bestseller คือมีหนังสือเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นระดับที่แบบ เป็นที่รู้จักลักษณะแบบนี้เนก็จะเขียนไป เนต้องการที่จะมีบ้าน2ชั้นอะไรอย่างเงี้ย ฉันต้องการฉันเป็นด้วยก็ได้ใช้คำว่าฉันเป็นเนาะฉันเป็นคนที่ร่ำรวยมากเนี่ยเขียนเต็มหน้ากระดาษทุกหน้าทุกหน้าเลยนะคะแล้วพอช่วงหลังมาแต่ช่วงนั้นน่ะไม่ได้โฟกัสเรื่องสุขภาพอันนี้พูดตรงๆเลยแต่จริงๆทุกคนก็สามารถเขียนเรื่องสุขภาพได้ว่าฉันเป็นคนช่วงหลังมาเนี่ยจะเขียนลงไปว่าฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์หน้าเด็กอ่อนกว่าวัยมีเซลล์อายุ25อะไรเงี้ยก็จะเขียนไปซึ่งมันเป็นเทคนิค อันนี้เป็นเทคนิคที่ให้เราเขียนวันละ1เรื่องก็ได้นะคะ1เรื่องแต่ว่า ให้เขียนติดต่อกัน5วันเนาะสมมุติว่า1เรื่องเนะบอกว่าฉันเป็นคนสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ระดับ top form ระดับแบบมาตรฐานเขียนแบบเนี้ย 55 ครั้งนะเขียนนั่งเขียนไปเถอะดีแบบไปทำอย่างอื่นนะเขียนเพื่ออะไรเพื่อให้มันเกิดความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันระหว่างจิตกับเรื่องที่เราเขียนฉันเป็นคนสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ระดับมาตรฐานเขียนไป55ครั้งติดต่อกัน5วัน ฉันเป็นคนหน้าเด็ก ฉันเป็นคน เซลล์แข็งแรงลักษณะแบบนี้นะคะเขียนไปอันนี้เป็นเทคนิคนะเพื่อนๆจะเขียน เอาไปใช้ได้เลยแล้วเดี๋ยวมาบอกผลลัพธ์กันซึ่งเนจะบอกว่าเนเป็นคนเขียนเป้าหมาย มีเป้าหมายเยอะแล้วเขียนเป้าหมายเอาไว้เยอะมากมีบันทึกเป็นคนชอบจดบันทึกเนาะ ทีนี้เรื่องทำทันทีแล้วที่บอกว่าเราควรจะเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไรคือจำเป็นและสำคัญที่สุดเดี๋ยวเนจะยกตัวอย่างสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะทำสิ่งไม่จำเป็นแล้วมันทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตไม่เขาเรียกว่าไม่ก้าวหน้าเหมือนคนที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีแบบนี้แต่เลือกทำในสิ่งที่ไม่จำเป็น อย่างเช่นตื่นเช้ามาปุ๊บ ก็เปิด ทีวีดูเลยเนาะเสพข่าวลบๆอย่างเงี้ย ซึ่งเนจะบอกเนเคยย้ำอยู่เสมอนะคะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เขาเป็นเหมือนเด็กน้อยเนาะเวลาเรารับข้อมูลอะไรเนี่ยมันจะซึมซับแล้วมันก็จะไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่พอรับมาแล้วถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นขยะแบบเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยสะสมเขาเรียกว่าสภาวะหรือว่าไวบเรชั่นของเราเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นแบบข่าวฆ่ากันตายเนาะข่าวแบบอุ๊ยโควิดตายเท่านู้นอีกแล้วเป็นเรื่องที่มันร้ายๆทั้งนั้นเลยพ่อข่มขืนลูกอย่างเงี้ยแต่ละข่าวแบบนี้จะบอกให้ว่านี้ไม่ดูข่าวไม่ได้ดูทีวีมาร่วม20 ปีแล้วนะคะ <laughs> ก็คือไม่สนใจข่าวอะไรพวกนี้เลยนอกจากว่าจะเมื่อก่อนสมัยนี้เป็นผู้สื่อข่าวแต่นี้ไม่เคยดูข่าวเลยนะ แต่นี้เนี่ยจะทำข่าวก็ต่อเมื่อจะดูข่าวก็ต่อเมื่อเราจะเขียนข่าวแล้วเราจะสืบค้นข้อมูลแต่เราจะดูเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์เฉยแต่นี้จะไม่เชื่อข้อมูลพวกนี้เพราะส่วนมากอุตสาหกรรมข่าวเนี่ยชอบทำให้เกิดความโต้แย้งกันเนาะชอบทำให้เกิดอารมณ์แบบเนี้ยอันนี้เนี่ยจะไม่เสพข่าวซึ่งบางคนตื่นมาถ้าดูข่าวแล้วบางคนใช้เวลาในการดูทีวีนานมากเลยนะคะซึ่งเมื่อก่อนตอนที่เนสร้างสุขภาพเนี่ยเนจะไม่นั่งดูทีวีแต่ถ้าจะดูเนก็จะออกกำลังกายไปด้วยนิสัยเนจะทำแบบนี้หรือถ้าสมมุติออกกำลังกายเนก็จะมีอ่านหนังสือไปด้วยจะได้ไม่เสียเวลาเราแต่เนจะบอกเทคนิคกับเพื่อนๆว่าอันนี้คือสิ่งที่เราไม่จำเป็นแต่เรามักจะทำก่อนถ้าใครเป็นแบบนี้ลองเปลี่ยนวิธีดูเนาะ ลองเปลี่ยนไปทำสิ่งที่สำคัญก่อนซึ่งความสำคัญสมมติว่าเราอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไรยกตัวอย่างเช่นอยากเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะสุขภาพดีหายจากโรคหายโรคอยากสุขภาพดีหายจากโรคเพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเป้าหมายเรื่องมีสุขภาพเราอยากจะรวยอยากจะเป็นนักขายอยากจะมีเงินพันล้านร้อยล้าน ถ้าสุขภาพเราไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เป้าหมายที่เราจะไปมีเงินจะไปรวยจะไปเป็นบุคคลสำคัญน่ะมันจะถูกลดทอนลงไปถ้าสุขภาพเราย่ำแย่เนาะจริงๆแล้วเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องมาก่อนทุกๆเรื่องเลยนะคะเพราะถ้าคนเราสุขภาพดีสมองแจ่มใสมันก็จะคิดอ่านทำอะไรอย่างเขาเรียกว่าอย่างมีพลังงานอย่างมันเหมือนแบตเตอรี่ที่มันเต็มอะเนาะมันก็จะทำแบบเต็มร้อยมันก็มีประสิทธิภาพลักษณะแบบนี้ซึ่งสุขภาพดีเนี่ยจึงสำคัญมากทีนี้เรามาดูว่าถ้าสมมุติเราจะมองว่าสิ่งจำเป็นและสำคัญคืออะไรสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือสำหรับคนที่มีเป้าหมายที่จะมีสุขภาพดีสำหรับเนตื่นเช้ามาปุ๊บ ถ้าเป็นไปได้เราต้องโปรแกรมจิตก่อนเลยค่ะโปรแกรมจิตเพื่ออะไรเพราะอย่างที่เนบอกว่าในร่างกายของเราเนี่ยเป็นเหมือนยานพาหนะเนาะแต่ว่าจิตของเราก็เป็นเหมือนคำสั่งเราต้องสั่งว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างเป็นการโปรแกรมเข้าไปนะ ซึ่งเนจะใช้วิธีตื่นเช้ามาเราก็ นั่งสมาธิซึ่งเนจะมีเครื่องอบซาวน่าแล้วก็เข้าไปอบแล้วก็เข้าไปนั่งสมาธินะ แล้วก็คิดถึงว่าในวันนี้แล้วก็คิดว่าในวันนี้เราจะต้องทำอะไรด้วยไปในนั้นเลยเนาะแล้วก็คิดถึงขอบคุณเรื่องราวต่างๆแล้วก็นั่งโปรแกรมซึ่งในแต่ละวันนี้จะจัดสรรว่า เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เรื่องการโปรแกรมจิตทำจิตให้เบิกบานแจ่มใส จริงๆแล้วเขามีเทคนิคแบบนี้นะคะเพื่อนๆส่องกระจกแล้วให้รู้สึกว่าเราเกิดใหม่ทุกวันนะคะเหมือนเด็กที่แวะแวะออกมาเลย <laughs> เพิ่งเป็นทารกแรกเกิด ทำลักษณะแบบนี้ก็ได้นะเหมือนเราเนี่ยเป็นพลังงานอันใหม่เป็นคนใหม่อ่ะเกิดใหม่อ่ะไอ้เรื่องที่มันผ่านไปแล้วอ่ะลืมมันไปให้หมดโดยเฉพาะเรื่องความทุกข์ความที่ไม่โอเคเนาะซึ่งเนเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตนะเนบอกก่อน เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้คำว่าชีวิตก็คือเรื่องหนี้นี่แหละแล้วบางทีเราทำงานผิดพลาดแต่เนจะใช้วิธีไหนเพื่อนๆรู้ไหมเนจะใช้วิธีล้มกระดานแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะเพราะเนจะคิดเสมอว่าชีวิตคือการเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลาแล้วชีวิตคือการที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ทุกอย่างคือทุกอย่างมันจะแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เพียงแต่เราตื่นให้เช้าๆแล้วก็เริ่มทำสิ่งดีๆอันใหม่แบบนี้เนาะเหมือนเราตื่นเช้ามาเรากลายเป็นคนใหม่แล้วไอ้เรื่องอดีตเมื่อวานจบเราไม่ฟังมันจบไปแล้วแล้วเราก็เป็นคนใหม่อันนี้เราก็ใส่พลังงานดีๆเข้าไปนะคะจากนั้นเราก็ไปทำสิ่งที่สำคัญถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีสิ่งที่สำคัญอันดับแรกเลยก็คือเรื่องอาหารการกิน ซึ่งหลายคนมากเลยนะที่คุยกับเนะแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ย ยังไม่สามารถเซตเรื่องอาหารการกินได้นั่นแปลว่าอะไรเพื่อนๆรู้ไหมนั่นแปลว่ามันอยู่ที่เราไม่ได้โฟกัสเนาะยังเห็นความสำคัญมันไม่จริงค่ะยังไม่สร้างนิสัย ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากมันต้องมาก่อนเรื่องอื่นอันดับแรกเราจะเตรียมอาหารสำหรับตัวเรานะซึ่งเนเนี่ยอย่างที่บอกตื่นเช้ามาพอนั่งสมาธิเสร็จเนก็จะโยคะอบเสร็จเนก็จะโยคะเนาะ พอโยคะเสร็จนะ ถ้ามันยังไม่ถ่ายคือในระหว่างนี้เนก็จะกินสารอาหารก็คือเบต้ากลูแคนก่อนอันดับแรกเนาะแล้วก็ถ้ามีเกลือดำมะนาวเนี่ยก็จะกินคือเนไม่ได้กินแบบแต่เบต้าเนี่ยเนทานทุกวันแต่ว่าเกลือดำมะนาวบางวันก็ทานบางวันก็ไม่ทานส่วนน้ำผัก ก็ไม่ได้ว่าทานทุกๆวันนะคะมันแล้วแต่สภาพร่างกายอย่างเมื่อเช้าไม่ได้ทานน้ำผักแต่เนจะปั่นถั่วแดงถั่วดำแล้วก็ปั่นฟักทองแล้วก็ทำเป็นเหมือนนมอะค่ะธัญพืชเนก็ดื่มอย่างเงี้ยแล้วมันก็อิ่มยาวมาถึงตอนนี้เลยนะแล้วเนก็จะเตรียมทำอาหารสำหรับวันนี้ก็คือแกงส้มวันนี้ทำแกงส้มหม้อใหญ่ซึ่งก็จะเน้นทานเฉพาะผักที่มันอยู่ในหม้อนั้นนะเนาะไม่ค่อยได้เน้นข้าวเยอะลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้คือเตรียมเพื่อคือเขาเรียกว่าทำสิ่งที่จำเป็นก่อนสำหรับคนที่อยากมีสุขภาพดีนะ สำหรับคนที่อยากหายป่วยอันนี้มันคือเรื่องที่จำเป็นมากเลยค่ะส่วนสมมุติว่าใครจะให้ไปทำเรื่องอื่น ถ้าเราโฟกัสและเรามีวินัยที่แท้จริงเราต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จก่อน เราอย่าไปแบบว่าอุ๊ยต้องไปทำเรื่องอื่นก่อนถ้าเราไปทำเรื่องอื่นก่อนแสดงว่าเราโฟกัส เรายังไม่ได้โฟกัสจริงๆเนาะสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ตอนเช้าเราต้องทำ5อย่างอย่างนี้เนี่ยตอนเช้าต้องนั่งสมาธิเสร็จแล้ว อบด้วยนั่งสมาธิด้วยเล่นโยคะเสร็จแล้วก็ขับถ่ายนะแล้วมากินน้ำผักคือกินสารสกัดอะไรของเนจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องนี้แล้วเรื่องอื่นไว้ที่หลัง <laughs> ทำเรื่องของเราเนี่ยให้เสร็จก่อนพอทำเรื่องของเราเสร็จแล้วเราค่อยไปทำเรื่องอื่นนะคะอันนี้คือการที่เราใส่ใจอยากจะมีสุขภาพดีหรือแม้แต่เราอยากจะมีกล้ามเราก็ต้อง ใส่ลงไปในนี้ด้วย อันนี้แหละที่เนบอกว่าทำทันที รู้แล้วไปทำทันทีนะถ้าใครอยากมีสุขภาพดีเนาะ ทีนี้มันจะมีอีกไอเดียหนึ่งที่เขาบอกก็คือว่า ทำตอนที่เรารู้สึก เขาเรียกว่าทำตอนที่เรารู้สึก รู้สึก เขาเรียกว่ามันเนี่ยอย่างสมมติเพื่อนๆได้ไอเดียจากเนไปเนาะก็ทำตอนที่เนี่ยเราได้ความรู้ซึ่งเนเนี่ยจะเป็นคนที่สมมุติว่าเนไปศึกษาข้อมูลจากใครเนมีนิสัยช่างจดจำช่างเขียนนะช่างเขียนช่างจดเวลาเนฟังอะไรหรือเนนั่งสมาธิหรือเวลามันมีอะไรที่ขึ้นมาในสมองเนก็จะรีบจดเลยนะคะแล้วเนก็จะทำตามนั้นเลยนิสัยเนจะเป็นคนที่ทำทันทีแบบเนี้ยจะไม่เอาไว้ก่อนสมมุติว่าเนรู้ว่าเรื่องเนี้ยดีมากเลยเนก็จะเอามาจดเลยแล้วก็จะทำเลยเพื่อนๆเห็นบางทีเนทำอาหารเนี่ยบางทีมันมาจาก ที่มันคิดได้แวบนึงแล้วเนก็จดแล้วก็ทำเลยแล้วเห็นที่เนมีคอนเทนต์เยอะๆบางทีมันก็เกิดมาจากเนี่ยเรามีไอเดียปุ๊บนั่นหมายความว่าพอมันเกิดไอเดียบรรเจิดเนี่ยอุ้ยไอเดียมาเราอย่าเอาไว้ก่อนซึ่งคนที่ไม่สำเร็จอ่ะมักจะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก็ได้เก็บไว้ก่อนซึ่งเนไม่ทำแบบนั้นเนจะทำทันทีนะคะ และอีกอันนึงก็คือพอเรามีไอเดียแล้ววิธีการอีกอันนึงที่คนสำเร็จเขาทำกันเนาะก็คือว่าทำตอนที่อารมณ์ดีด้วยนะคะแต่ไอเดียมาอารมณ์ไม่ดีอย่าทำไอเรื่องของการที่อารมณ์ดีเนี่ยเวลาที่เราทำนะ มันจะทำออกมาได้ดีค่ะ เนจะยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนพูดตรงๆเลยนะในทุกๆวันเนี่ยจะมีคนโทรเข้ามาหาเนเยอะมากเลยนะคะแล้วสมมุติว่าตอนนี้เนกำลังอารมณ์คืออารมณ์ไม่ดีเนื่องจากเรายังทำภารกิจเราไม่เสร็จแล้วสมมุติว่าเราเนี่ยไปแทรกภารกิจของเราเนาะเราจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับตัวเองแบบเนี้ยเนก็จะเลือกที่จะไม่รับโทรศัพท์แล้วมาทำภารกิจของเราให้เสร็จก่อน เนกำลังบอกกับทุกคนว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้องทำตอนอารมณ์ดีค่ะ สมมุติเราจะคุยงานเราจะปรึกษาเราจะประชุมเราจะ สื่อสารกับใครถ้าอารมณ์ไม่ดีแล้ว อย่าคุยนะคะอย่าคุยอย่าไปพูดกับเขา ปลีกวิเวกตัวเองไปทำอาการให้สงบก่อนแล้วค่อยไปคุยแล้วมันจะไม่ผิดพลาดเนาะเวลาเราทำอะไรขึ้นมาจะไม่ผิดพลาดเหมือนสมมุติว่าตอนนี้ใครอยากที่จะ เป็นขายของออนไลน์หรืออยากจะมาเป็นมีตัวตนแบบนี้ หรืออยากจะโพสต์เพื่อสร้างตัวตนนะเพราะปัจจุบันนี้นะคะเนี่ยจะบอกให้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะแชร์สิ่งดีๆได้แต่ถ้าเราแชร์เรื่องลบๆอ่ะเนี่ยจะบอกให้ มันไม่ได้เกิดมันเกิดผลลบคือเหมือนกับว่ากฎของจักรวาลนะเนาะเราส่งอะไรไปอ่ะสิ่งนั้นอ่ะไม่หายไปไหนค่ะจะสะท้อนกลับมาหาเราอันนี้เป็นเรื่องจริงนะแล้วถ้าเราทำบ่อยๆจิตใต้สำนึกก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นแต่ว่าถ้าเราฝึกอย่างที่เนบอก3ข้อเนาะคือให้เลือกทำสิ่งที่จำเป็นทำทันทีพอเรามีความรู้มาใหม่ไอเดียมาใหม่เนี่ยเราก็ทำเลยที่มันดีที่มันจำเป็นด้วยนะ มันต้องมาดูที่ความจำเป็นด้วยแต่บางอย่างไม่จำเป็นยกตัวอย่างสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยยกไปแล้วเนาะอย่างเช่นเรื่องที่เรา นั่งดูทีวีนั่งดูหนังเกาหลีเนี่ยบางคนดูได้3ชั่วโมงเลยนะดูแล้วก็ร้องไห้ตามหนังหรืออินอะไรอย่างเงี้ยแล้วตั้งใจจะมีเป้าหมายชีวิตอะยังไงไอ้ตรงเนี้ยมันก็ขโมยเวลาของเราไปเนาะแต่ว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่ทำตรงนั้นแต่เขาจะเลือกทำในสิ่งที่จำเป็นก่อน อย่างเช่นที่บอกสมมุติว่า list มา5ข้อเนาะทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วอยากจะไปทำอะไรต่อก็แล้วแต่โดยปกตินิสัยของคนเราเนี่ยถ้าเราฝึกฝนนะคะฝึกที่เนบอกว่าให้เขียนเป้าหมายเนี่ยเป็นเวลา5วันเนาะ เขียน5วันนะสมมุติฉันเป็นคนที่สวยมากฉันมีสุขภาพแข็งแรงฉันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เขียนไปเลยฉันเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรค เขียนไปแบบเนี้ยเขียนไป55ครั้งเป็นเวลา5วันพอเขียนเสร็จจิตใต้สำนึกมัน ก็ซึมซับเนาะแล้วพอเราทำสมมุติว่าเหมือนตอนที่เนทำคลิปอาหารที่เพื่อนๆเห็นนะ พอเนเริ่มลงมือทำปุ๊บเราจะรู้สึก ภูมิใจค่ะโดยสภาพของจิตสำนึกอะถ้าเราตั้งใจทำแล้วได้ทำอะเขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองแต่พอเราผัดวันประกันพรุ่งนะ เขาจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนล้มเหลวอะจิตใต้สำนึกมันก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยตัวเองเนี่ย แย่จังเลยก็จะรู้สึกล้มเหลวเพราะฉะนั้น คำว่าทำทันทีเนี่ย ผู้นำจิตวิญญาณผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำกันทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆซึ่งถ้าเป็นไปได้นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะมาบอกทุกคนนะว่าถ้าวันนี้ทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จไม่ว่าในด้านใดก็ตามถ้าพูดคำว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อน เอาไว้ก่อน นั่นแหละก็รอไปก่อนเถอะ <laughs> แต่ถ้าอยากจะสำเร็จมันก็ต้องทำทันทีนะคะ สรุปสั้นๆง่ายๆซึ่ง เดี๋ยววันนี้ เนมีข่าวดีที่คือเนจะไปเตรียมทำคลิปวิดีโอมันมีเรื่องที่ดีมากเรื่องนึงแต่จะไม่เอามาเล่าในนี้แหละแต่มันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากเลยนะคะแต่เดี๋ยวเนจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะ แล้วก็เดี๋ยวมีแถมให้อีกนิดนึง เนจะบอกให้นะคะคนที่พูดคำว่าเดี๋ยวก่อน พวกเนี้ยสังเกตนะพวกเนี้ยจะเป็นคนที่มีพลังจิตที่อ่อนแอนะคะเพื่อนๆแล้วก็พอทำแบบนี้บ่อยๆนะคนที่มักจะแบบว่าเป็นดินพอกหางหมู ไม่ยอมทำอะไรไม่ยอมทำเลยอะ่ะ พวกเนี้ยพอเขาจิตเขาอ่อนเขาก็จะไม่ภูมิใจในตัวเองแล้วพอไม่ภูมิใจในตัวเองมันจะเป็นภาวะที่ถดถอยไปเรื่อยๆแล้วถ้าเรามีภาวะแบบเนี้ยมันไม่เจริญก้าวหน้านะเพราะว่ามันไม่สามารถเริ่มหนึ่งนับหนึ่งได้สักทีเนาะ โดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยถ้านับหนึ่งไม่ได้เนี่ยมันจะถดถอยนะคะแต่ถ้าเรานับหนึ่งได้แล้วเดี๋ยวมันจะไป step ต่อไปเขาถึงบอกว่า อย่าลองสำเร็จนะเดี๋ยวมันจะได้สำเร็จอีกเนาะถ้าทุกคนอยากที่จะประสบความสำเร็จก็ลองสำเร็จลองทำดูสักครั้งหนึ่งตัดสินใจทำทันทีนะคะสร้างนิสัยที่ดีๆนะเขียน list เอาไว้เลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างแล้วก็ทำตามนั้นทำสัก5วันนะคะพอทำแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็ติดเป็นนิสัย นี่แหละเอามาบอกสิ่งดีๆสั้นๆนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมา3ปีก็ยังไม่ได้ทำคุณหนู เดี๋ยวมา3ปีนี้เนี่ยทำ YouTube มา2ปีทุกคนตะลึงพึงเพลิดกันมากเลยค่ะ2ปีมีผู้ติดตาม 200,000 กว่านะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเร็วขนาดนี้เพื่อนๆรู้ไหมตอนที่เนทำ YouTube โดยปกติก่อนที่ไม่ทำ YouTube อ่ะเนก็ไม่ได้ดูทีวีอยู่แล้วเพราะเนเป็นคนที่โฟกัสเป้าหมายเมื่อก่อนเนเป็นนักเขียนที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนของมูลนิธิอิสลาสถาบันอิสลาเนาะเป็นสถาบันที่พัฒนาสื่อมวลชนทั่วประเทศนะคะ ได้รับการคัดเลือกให้เขียนหนังสือเป็นหนังสือข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนซึ่ง มันก็เป็นความตั้งใจของเนะนะแล้วพอเราโฟกัสเราขยันเราก็นิสัยเนะก็จะเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรแล้วอ่ะมันเหมือนการตอกตะปูค่ะสมมุติว่าเนะมีค้อนเนาะแล้วมีตะปูเนะตอกเนะจะเป็นคนไม่ตอกครั้งเดียวเนะจะตอกมันอยู่นั่นแหละตอกมันอยู่นั่นถ้ามันไม่จมนะเนะก็จะไม่เลิกทำคนนิสัยคนประสบความสำเร็จนะคะคือทำจริงแล้วไม่เลิกทำยังไงก็ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นตั้งใจทำจริงและไม่ล้มเลิกล้มเลิกเป็นคนสุดท้ายยังไงก็ประสบความสำเร็จซึ่งตอนที่ทำ YouTube อ่ะเนจะเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นน่ะตอนที่เนเพิ่งเริ่มทำนะแล้วเนมีเหมือนกับเราดูช่องอื่นเนาะเขาก็จะมี ผู้ติดตามพันคน หมื่นคนแต่ตอนนั้นเนก็ยังเหมือนกับเป็น เขาเรียกคนใหม่ที่ยังไม่เกิดเลยนะคะยังไม่เกิดใน YouTube แต่ด้วยความที่เรา คือเนรู้ตั้งแต่ตอนแรกคือมันเป็นเหมือนเขาเรียก mindset เราด้วยเนาะเพราะนิสัยเนจะคิดอยู่เสมอว่า ต่อให้ไม่มีหลักฐานแต่ถ้าเราต้องการจะทำให้สำเร็จอะ เราต้องเป็นคนนั้น <laughs> แต่ทีนี้หลักฐานมันเต็มไปหมดเนาะหมายถึงว่าคนที่ทำ YouTube ประสบความสำเร็จนะแต่เนี้ยมันเป็น mindset ส่วนตัวที่เนเป็นคนคิดแบบนี้แล้วจำได้ว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือแนวปรัชญานะแนวจิตวิญญาณชอบมากเลยนะคะแล้วมันก็เลยสั่งสมความเชื่อว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นแหละแล้วประกอบกับเราไปเรียนสมาธิวิปัสสนามันเราเคยไปเข้าฌานเข้าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหจริงๆแล้วกฎของโลกนี้มันมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เป็นไปได้แล้ววิทยาศาสตร์ก็สามารถพิสูจน์ได้แต่พอเราพูดอะทุกคนก็จะมองว่าสมมติได้พูดคำว่ากฎแห่งจักรวาลเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเหมือนงมงายแต่ที่จริงมันไม่ใช่มันเป็นกฎธรรมดาที่แบบว่ากฎแห่งกรรมอันเดียวกันเนาะหมายถึงว่าถ้าคุณปลูกต้นเงาะเนี่ยมันจะไม่เป็นต้นทุเรียนถ้าคุณทำอะไรอ่ะไม่มีวันที่มันจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณทำถ้าคุณทำถูกตรงนะแล้วไม่ล้มเลิกไปก่อนนะ เหมือนที่ตอนที่เนประสบความสำเร็จใน YouTube เพื่อนๆเนทุกคนที่แรกเขาก็ไม่สนใจนะแต่พอ เราสำเร็จเพื่อนๆจะพูดว่าอะไรรู้ป่ะเพื่อนๆจะบอกว่าก็เนเก่งอ่ะ เก่งจังเลยก็จะพูด แค่นี้เขาก็จะบอกว่าเราเก่งแค่นี้แหละแต่เพื่อนๆรู้ไหม คนสำเร็จทุกคนอ่ะอย่างสมมุติว่าเนี้ย consult หรือว่าแนะนำคนอื่นเนี่ยจะรู้เลยว่ายังไงคนนี้เขาต้องทำได้เขาต้องสำเร็จ เพราะความสำเร็จไม่มีความเก่งไม่มีความบังเอิญ ไม่มีความฟลุกนะคะความสำเร็จเกิดจากวินัยถ้าเราสร้างวินัยได้ตอนที่เนี้ย ทำ YouTube นะไม่มีเวลาไหนเลยที่ไม่ได้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้มันตลอดเวลาไม่มีเวลาไปนั่งดูทีวีทั้งวันไม่มีเวลาไปสังสรรค์อะไรกับใครเนาะเพราะเราตั้งเอาจริงเนาะเราเหมือนเราเขาเรียกว่ากัดติดจดจ่อคือถ้าไม่ได้ไม่เลิกนิสัยนี้จะเป็นคนแบบนี้ นี่จะเป็นคนนิสัยแบบนี้เพื่อนๆซึ่งจริงๆแล้วถ้าอยากประสบความสำเร็จถ้าทุกคนลงมือทำถูกตรงไม่ล้มเลิก สำเร็จทุกคนแล้วก็ทุกเรื่องด้วยนะคะก็นั่นแหละ <laughs> เป็นข้อคิดดีๆให้กับทุกคนนะ แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปทำคลิปที่ดีมากคอยติดตามกันนะเป็นคลิปที่เป็นสิ่งที่ดีมากที่ถ้าทุกคนรู้ทุกคนจะแบบโหแบบมันมีคุณค่ามากเลยอะค่ะแย้มหน่อยก็ได้คือวันนี้เนได้คุยกับ มีอยู่ท่านหนึ่งเป็นมะเร็ง น้ำเหลืองแบบระยะที่ หมอบอกว่า3 เดือนตายแน่นอนคือแบบว่าถ้าไม่ตายให้เหยียบเลยตายแน่นอน <laughs> ถ้าไม่ทำคีโมนะเขาก็ไปทำคีโมเนาะแล้วสรุปแล้ว นี่ผ่านมาน่าจะ3 ปีแล้วมั้งแล้วแข็งแรงด้วยแข็งแรงแล้วยังตั้งเป็นแบบเหมือนกับช่วยเหลือกับผู้คนด้วยเดี๋ยวนี้จะนำมาเล่านี้จะทำเป็นคลิปแล้วเดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับในไลฟ์นี้ก็อย่าลืมนะสิ่งที่ อยากจะประสบความสำเร็จคือ 1. ทำทันทีทำสิ่งที่สำคัญและจำเป็นก่อนนะแล้วก็ทำตอนที่ อารมณ์ดีด้วยถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีอย่าไปทำอย่าไปปล่อยอารมณ์ใส่ไปเพราะว่าปล่อยอารมณ์อะไรไปมันสะท้อนกลับมาหาเรานะคะ บ๊ายบาย